ตามกระแสพระราชดำรัส ท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญ มูลนิธิเป็นองค์การทางหลวงชนบท
ครับ
2505ของมูลนิธิรัฐราชสีมา ในพระราชูปถัมภ์ 1,200,000 บาทไทย
เบื้องหน้าพระบรมสารีริสรัตน์ ภูมิพโลภิกขุนะครับ ลักขณทายะ ติสรตติยัมปีมยังพันเตสรเนนะสหภะคะวะโตอะระหะโต
เวระมณีสิกขาปะทัง โอ ทาเย
สะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
ผ้าบังสุกุลจีวร
มงคล มนทศิริ เข้าถวายซองในนามของกระทรวงมหาดไทยจำนวนเงิน 1,300,000 บาทขอเรียนเชิญครับ ท่านที่สองขอเรียนเชิญคุณธีรวัฒน์ ท่านที่สามขอเรียนเชิญคุณเกียรติดาปิ่นสน ในนามของกรมทางหลวงชนบท จำนวน 200,000 บาทขอเรียนเชิญครับ ร่วมบริจาคในวันนี้นะครับ ขอเรียนเชิญ
พงษ์บุญเจริญ ทางพระพุทธศาสนา ในสุเป็นประธานกรรมการจัดงานแก่พุทธบริษัททั้งหลายตลอดไป
โชติระโส ยะถา ติ
โย สุขี ติ วิวัชชันตุ สัพพะเต สิทธัง